สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรปักหลัก10บนแบบ2ตัวครับสูตรนี้ครับเข้ามา11งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่12ที่จะมาคำนวณชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่2พฤษภาคม 2568 ในงวดที่11ที่ผ่านมาครับสำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตรหลัก10แบบ2ตัว เป็นสูตรระยะยาวครับดินที่1กับ2ผลออก27นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ2ตัวผมเน้นให้ไปที่ ชุด27นี่คือชุดเน้น2ตัวงวดที่ผ่านมาครับ ซึ่งก็ออกที่ตัวเน้นนะครับ ผลออก27ออกที่ตัวเน้นนะครับ นี่ครับ27หลัก10นี้ไปที่เลข2นะครับงวดที่ผ่านมาซึ่งมันมีหลายสูตรจะมีสูตรครับสูตรอันนั้นก็ได้ที่2นะครับแต่สูตรนั้นนะครับ ระยะสั้นนะครับแต่อันนี้คือสูตรระยะยาวนะที่จะมาคำนวณให้ดูกันในคลิปนี้เป็นแบบ2ตัวนะครับดิน2ตัวนั้นดินหลัก10นะครับ งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคืองวดที่ออก2 2 1ครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้ได้2กับ3ออก2 2 1งวดที่2ครับดิน4กับ5ผลออก8 4 3งวดที่3ดิน5กับ6ผลออก5 6 3ครับผลออก8 6 3งวดที่4ครับดิน9กับ0ออก2 0 9ครับมาถึง2ตัวเลยครับสมสูตรนี้ งวดที่5ครับดิน6กับ7ผลออก7 7 9ต่อมางวดที่6ครับดิน6 9 0ออก7 0งวดที่7ครับดิน6กับ7ออก3 7 7นะครับงวดที่8ครับดิน8กับ9ครับออก8 9 4งวดที่9ครับดิน5กับ6ออก5 6 3งวดที่11งวดที่10ดิน8กับ9ออก6 7 6 8 7งวดที่11ที่ผ่านมาดิน1กับ2ผลออก2 2 7นะครับ ใครไม่เห็นสูตรนี้ผมจะ ทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถที่จะไปดูกันได้นะครับ สำหรับสูตรนี้ครับดิน2ตัวที่หลัก10นะครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องเลยครับ งวดนี้เป็นงวดที่12ที่เราจะมาตามกันต่อเนาะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรหลัก10บนนะแบบ2ตัวเดินนี้ระยะยาวนะครับ ท่านที่เข้าใหม่ก็มาคำนวณเทียบดูครับว่าสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สูตรนี้วิธีที่ใช้หลัก ร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่2บวกกัน1ครั้ง หลักร้อยหลัก10ครั้งที่4บวกด้วย7คงที่ครับ 8บวก2เป็น10 10บวก2 12บวก3 15 15บวก7เป็น22ดินตัวแรกได้2บวก1เป็น3ครับงวดแรกครับ0ในดิน2กับ3ผลออก2 2 1ครับนี่คืองวดแรกที่สูเริ่มเดินนะครับ สิ่งที่งวดต่อมาครับงวดที่2มาลองคำนวณดูครับ นำผลที่ออกงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ ส่วนนี้วิธีที่ใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่2บวก1ครั้งครับบวกด้วย10ครั้งที่4นำบวกที่ใช้คงที่ครั้งนะครับ4บวก2เป็น6บวก2เป็น8บวก5 13 17 24งวดที่2บวกกันได้4กับ5ครับผลออก8 4 3ครับ งวดต่อมาครับ งวดที่3งวดที่3นำเลขที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ครับใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งครับหลัก10ครั้งที่2บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งครับหลัก10ครั้งที่4บวก1ครั้งนำบวกด้วย7คงที่ครับ6บวก6เป็น12บวก5เป็น17บวก6 23 28 35บวกกันได้5กับ6ผลออก8 6 3ครับ ต่อมาครับจะเป็นงวดที่4ครับ นำเลขจากงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้ครับใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่2บวก1ครั้งครับหลักร้อยครั้งที่4หลัก10ครั้งที่4บวกด้วย7คงที่6บวก6เป็น12บวก4 16 19 22 29บวกกันได้9กับ0ในงวดที่4ผลออก209ครับ ต่อมาจะเป็นงวดที่5ครับ ในงวดที่5ผลออก779ครับท่านผู้ชมก็นำผลที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้ใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งครับหลัก10ครั้งที่2บวก1ครั้ง นำไปบวกด้วยหลักร้อยหลัก10ครั้งที่4บวกด้วย7คงที่ครับ4บวก8เป็น12 10 12บวก18 20 29 36บวกกันได้6กับ7ผลออก779ครับ ถูกเป็น5งวด ต่อมาครับเป็นงวดที่6งวดที่6ผลออก70ครับท่านผู้ชมก็ลองนำมาเทียบดูครับ สูตรนี้ครับใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วย บวกกัน2ครั้งครับหลัก10ครั้งที่2บวก1ครั้งครับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่4บวกด้วย7คงที่อีกครั้งนะครับ4บวก8 12บวก9 21 25บวก7 3 2 3 9บวกกันได้9กับ0ครับ วันนั้นออก700ถูกเป็น6ด้วย นะครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่7ครับ งวดที่7ผลออก377นะครับ สูตรนี้ครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่2บวกกัน1ครั้งครับนำบวกด้วยหลักร้อยหลัก10ครั้งที่4บวกด้วย7คงที่อีกครั้งนะครับ นำ4บวก5 4บวก1เป็น5 5บวก6เป็น11 19 26บวกกันได้6กับ7ในงวดที่7ผลที่ออกคือ377นะครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่8ครับมาลองบวกเทียบดูครับในงวดที่8ผลออก894นะครับ เราก็นำเลขที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้ครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่2มาบวกกับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่4แล้วก็บวกด้วย7คงที่อีกครั้งนะครับนำ6บวก4เป็น10 11 18บวกกันได้8กับ9ครับ ในงวดนั้นผลออก894งวดที่8ผลออก894ครับ เข้าสูตรที่2นะครับต่อมาก็จะเป็นงวดที่9ครับ สูตรนี้ใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่2บวกด้วยหลักร้อยหลัก10ครั้งที่4นำมาบวกด้วย7คงที่อีกครั้ง นำ6บวก8 14 17บวก6 23 28 35บวกกันได้5กับ6ครับงวดนั้น เลขออก563งวดต่อมาครับมาลองคำนวณในงวดที่10กันครับงวดที่10งวดนั้นผลออก687นะครับ สูตรนี้ครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง นำหลัก10ครั้งที่2บวกกัน1ครั้งครับนำหลักร้อยหลัก10ครั้งที่4บวกด้วย7คงที่อีกครั้งนะครับ6บวก2เป็น8 10 18บวก3 11 18บวกกันได้8กับ9ครับ งวดนั้นออก6 8 7นะครับ งวดนั้นคืองวดที่9งวดที่10งวดที่9งวดนั้นเด่น5กับ6มา2ตัวเลยครับ มาถูกเป็น10งวดสูตรนี้เข้ามา11งวดติดเลยครับ เรามาดูงวดที่11ที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ งวดที่11ที่ผ่านมาครับมาลองคำนวณเทียบดูครับเด่น1กับ2จริงไหมนะครับ นำเลขจองในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่2บวก1ครั้งบวกหลักร้อยหลัก10ครั้งที่4นำบวกด้วย7คงที่2บวก4เป็น6ครับ6บวก6เป็น12 18 24 31บวกกันได้1กับ2เลขออก227นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่11ที่ผ่านมา เด่น2ตัวนะยังเข้าที่หลัก10อยู่นะครับ วันนี้เป็นงวดที่12ครับ เป็นสูตรเดินดีและยาวนะครับเด่น2ตัวที่หลัก10นะครับ สูตรนี้ครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่2บวก1ครั้ง นำไปบวกหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน1ครั้งครับหลัก10ครั้งที่4บวก1ครั้งบวกด้วย7คงที่อีกครั้งนะครับ4บวก10เป็น8 8บวก5 13บวก7เป็น20 26บวก7คงที่ได้33งวดนี้ครับหลัก10บน ทำได้3กับ4นะครับเด่นหลัก10นะครับ งวดเก่าเด่น1กับ2ครับ งวดนี้ครับเด่น3กับ4นะครับ นี่คือความน่าจะเป็นนะครับหลัก10ในงวดนี้ครับ เด่นที่3กับ4นะครับ มาดูกันครับงวดนี้สูตรจะเดินต่อได้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือผลลัพธ์แรกวันนี้ครับเด่นที่3กับ4นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ